สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ต่อหน้าปู่องค์พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ มาดูพลังงานเรื่องการเงินของคุณกันว่าจะเป็นอย่างไรตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ และมาอธิษฐานกันนะคะ มาดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะ ว้าว The Star สิ่งที่คุณหวังหรือตั้งใจไว้เรื่องการเงินนะคะ รอคอยเงินก้อนใหญ่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินคุณจะผ่านไปได้ ว้าว อัศวินเหรียญคุณรอคอยคนอุปถัมภ์คนรักคนที่คอยดูแล support คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณเกี่ยวเรื่องการเงินนะคะ เลขทะเบียนรถให้โชคนะคะ ว้าว สิ่งที่เหนื่อยอึดอัดใจภาระหนี้สินนะคะไพ่ใบนี้นะคะ The Hermit แปลว่าคุณจะเจอทางสว่างจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะ ก็สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงภายใน 3 วัน 4 วัน 5 วันและ 7 วันนี้ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ